วันนี้ตาเลิกงานไวจะพามาเดินตลาดโต้รุ่ง ที่คอนโด ดูกันมาหาของกิน ดูบรรยากาศ ปาก ดูกันมีอะไรให้กินไหม ร้านปลาเผา
แกก็ไม่ค่อยมีไม่เป็นไรหรอกก็ยังพอบ่นได้
โต๊ะปลา หอยทอด กินหอยทอด เดินจากนี่ไปที่ตึกตาลประมาณ 300 เมตร 400 เมตร
มาขายของวอลแล้ว
นี่ร้านหมูปิ้งที่เคยซื้อ ส้มตำ ดูค่ะ
กินตามเส้นในกล่องนะกินทุกอย่างในกล่องแล้วกินข้าวต้มนี่ก็ได้นะ
เป็นตลาดโต้รุ่งเล็กๆ
มีไหมคะ
ซูชิ อยากกินทุเรียนวันนี้แต่มันไม่มี ซื้อหมูปิ้ง ไม่รู้จะกินอะไร ซื้อหมูปิ้ง หมูปิ้งเจ้านี้ที่เคยซื้อไปกิน หมูปิ้ง2ไม้ข้าวเหนียว2ถุง เดี๋ยวที่เหลือกินไป
30 บาทค่ะ
อยู่ที่นี่ไม่อดตายนะคะ <laughs> มีครบทุกอย่าง นี่ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้ว อยากกินขนม ไม่มี นี่ค่ะ ไปดูผลไม้ โรตี ไปดูค่ะ มีโรตี มีผลไม้ปลาหมึกย่าง หน้าคอนโด ดูของในโลตัส ไปดูผลไม้ ผม ลม ข้าว มะพร้าวลูก36 บาท ครับ สีดา ได้แต่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอเค